สวัสดีค่ะ Life of Miriam ค่ะ ทักทายช่วงวันหยุดค่ะทุกคน วันนี้อากาศตอนเช้า 3 องศาก็ค่อนข้างหนาว ตอนนี้สามีกำลังเตรียมพื้นที่ที่จะเอาไว้สำหรับปลูกผักหน้าร้อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราทำอะไรบ้าง นี่ค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เล็กๆอะค่ะ เรา ทดลองก่อนนะปีนี้เนาะ ในสวนตรงนั้นก็จะเป็นบ้านผักนะคะ เป็น greenhouse เล็กๆ ที่ยังไม่มีอะไรเลย เพราะว่าเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อประมาณเดือนตุลานะคะ ตรงนี้จะเป็นสำหรับทำปุ๋ยหมัก นี่ค่ะ สามีกำลังจะทำที่กั้นเหมือนที่กั้นอยู่ตรงที่บ้านผักเนาะ เขาบอกว่าเพื่อไม่ให้ดิน มันถล่มอะไรประมาณนี้ มาดูความคืบหน้านะคะทุกคน เย้ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ตรงนี้จะเอาถังที่เราจะทำปุ๋ยหมักอะค่ะ จะมาวางไว้ตรงนั้นเนาะ อากาศอุ่นขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน อุ่นขึ้นมานิดนึง จากเมื่อเช้านี้หนาว 2 องศานะเมื่อเช้าเนี้ย
Mach alles, alles mit Zement. Alles. Alles mit Zement.
บ้านผักตรงนั้นสามีก็เป็นคนทำเองนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่าสั่งมาแล้วก็มาประกอบ แล้วก็มาเทพื้น มาไม่ใช่เทพื้น มาทำไอ้โครงสร้างตรงนี้อะค่ะ ก็คือทำเองเนาะ ดินตรงนี้เราสามารถที่จะผสมกับสวนนู้นได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นหน้าดินที่เขาเอามากลบดินไว้อะค่ะ ก็คือก่อนหลังจากที่ปูตัวนี้ แล้วก็เขาจะเอามากลบหน้าดินอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้สามีก็เลยเอาจากส่วนตรงนู้นมาทิ้งไว้ตรงนี้ แล้วเราเอามาผสมกันได้เนาะ เนี่ยมันก็คือเหมือนเป็นปุ๋ยได้อะใช่ไหมคะโอเค เอาถังขยะไปวาง เอ้ย ไม่ใช่ถังขยะ เอาถังวีโอไปวาง
So. Hä? Inside a little bit earth.
นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เขาสามีบอกว่า ต้องมีตะข่ายรองไว้เพื่อที่ว่า หนูจะได้ไม่เข้ามาไม่เจาะเนาะ นะคะ ใส่ดินลงไปนิดนึง ใส่ที่นะ
Ein noch.